ผมว่าความเชื่อเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ จับต้องไม่ได้ มองไม่เห็น เป็นได้เพียงแค่นามธรรม และนำมาซึ่งความรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ความรู้สึกนั้นกลับยิ่งใหญ่ จนสามารถเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นแรงที่จะขับเคลื่อนร่างกายและจิตใจ จิตวิญญาณ ให้ก้าวไปสู่จุดหมายสูงสุดที่เราหวังใจไว้ สำหรับแขกรับเชิญของผมในวันนี้ คือคนที่ผมรู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดี เส้นทางชีวิตของเขา นั้นผ่านอุปสรรคมาอย่างมากมาย แต่เขาก้าวผ่านเรื่องราวร้ายๆในชีวิตมาได้อย่างไร
ตอนนั้นน่ะจะยืมเงินใครก็ไม่ได้จะกู้เงินแบงก์ก็ไม่ได้ให้เพื่อนช่วยหลายๆเรื่อง แต่ผมไม่เคยยืมเงินเพื่อนเลยนะ
อืม
ก็ไม่เคยยืมเงินใคร
ครับ
จนพ่อแม่เขาก็มาบอกแหละบอกเอ้ยเชนถ้าเกิดลูกไม่มีเงินลูก เอาเงินพ่อไปก่อนก็ได้เอาเงินแม่ไปก่อนก็ได้อะไรเงี้ย ก็ยืมเงินท่านมา ก็มาใช้
อืม
มันก็เลยได้กลับมาถ้าเกิดงั้นตอนนั้นก็คงบริษัทก็คงต้องปิด
โอเค ว้าว
ชีวิตก็คงนรกมาก ช่วงเวลาตอนนั้นนะ ผมเคยเกือบตายแล้วนะจะฆ่าตัวตายเลยตอนนั้นนะ
โหขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ผมเป็นคนเล่นปืนอยู่แล้วไงผมมีปืนสมัยก่อนก็ลง
เออเออเออ
ปืนที่มันมี นกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
มันจะมีสองแก๊กถ้าเกิดคนเล่นปืนอ่ะมันจะมีเหนี่ยวแล้วก็อีกกิ๊กหนึ่งก็ยิงแล้วอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
ของผมก็ เนี่ย แล้วก็กลึกนึงแล้วอ่ะ
แล้วอะไรที่ทำให้พี่หยุด
ก็คิดว่าถ้าเกิดตายเนี่ย น้องสาวก็คงลำบากเยอะ
อืมใช่ก็ต้องโอนหนี้ไปนู่นอีก
ก็ต้อง ทำไมเราจะต้องทิ้งให้เขามาลำบากทั้งที่เป็นเรื่องของภรรยาเก่าเราเป็นเรื่องของเราเอง
อืม
เขาต้องมานั่งใช้หนี้ต้องมานั่งแทนเพราะว่าเขามีชื่อเป็นเจ้าของบริษัท
ใช่ครับ
เราจะทิ้งภาระให้เขาเหรอ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดเราตายไปพ่อแม่จะเป็นยังไงเขาก็คงเสียใจเขาคงผิดหวังในตัวเราน่าดูเลย
อืม ครับผม
ผมเชื่ออย่างหนึ่ง ว่า ถ้าเกิดเราทำจริงจังแล้วอ่ะผมไม่ใช่คนเก่งนะไม่ใช่คนเรียนหนังสือเก่งผมจบจะไม่จบเอาอ่ะเรียนอ่ะเกรดเฉลี่ย 2.01 จะไม่จบเอา
ครับ
แต่เราเชื่อว่าเราเป็นคนทำงานและจริงจัง ผมทำอะไรทุกอย่างผมทำร้านตอนนี้ทำร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับ
ทำร้านอาหารก็จริงจัง ลองชิมทุกลูกชิ้นลองทุกอย่างหมดเลย
ใน ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ
เดี๋ยวพาไป กิน
<laughs> เออเริ่มหิวแล้ว
เดี๋ยวแปลงสภาพไปนี่ก็ใกล้เที่ยงแล้วเดี๋ยวพาไปกิน
แต่เดี๋ยวก่อนสภาพของ CEO อย่างนี้แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวผมนึกภาพไม่ออกนะ
เดี๋ยวต้องไปเห็นเดี๋ยวต้องไปเห็นเดี๋ยวผมจะแปลงร่างใส่ขาสั้นตามปกติใส่ขาสั้นด้วยนะแต่วันนี้
เดี๋ยวต้องลองตอนนี้เราต้องลองไปดู โอเค เดี๋ยวก่อนทำเองเลยเปล่า
ทำเองด้วย
เอาเหรอ
ทำเองก็ได้จะชิมไหมเดี๋ยวผมทำให้กิน <laughs> ก็
ได้เลย โอเค
ชีวิตคนเราอ่ะมันต้องเชื่อก่อนว่าตัวเองทำได้
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่เชื่อว่าตัวเองทำได้อ่ะแล้วหวังว่าคนอื่นทำให้เราอ่ะเป็นไปไม่ได้หรอก
อืม
โลกมนุษย์มันโหดร้ายอ่ะ
ครับพี่
จะหวังแต่พึ่งพระเจ้า อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ต้องพึ่งตัวเอง
ครับ ถูกต้องเลยถูกต้องมากๆเลยแล้วพี่มาเริ่มEmpire
อืม
ของพี่ก็คือ Block A
อือฮึ
ได้ยังไง
ก็พอหลังจากที่
ครับผม
ทำ MTV เสร็จ
ครับ
ชีวิตตกต่ำถึงขีดสุด
อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้
ตกต่ำถึงขีดสุดเคยบอกนะว่า ก่อนที่จะมีตังเนี่ยเคยบอกว่า กูจะไม่ยอมจน คือตอนเด็กๆผมจนมากนะ
ครับ
น้ำแก้ควยเนี่ยแก้วละบาทนึงอ่ะสมัยก่อนตอนเด็กๆไม่รู้ทันหรือเปล่าตามร้านขายยามีน้ำแก้ควยแก้วละบาท
อ่าใช่แล้วก็อยู่เปิด
ผมยังไม่มีสิทธิ์กินเลยนะ
เออเออ
ตอนเด็กๆนี้แบบเพื่อนๆวิ่งเล่นกันนี่เพื่อนๆกินเนี่ย นานๆทีจะได้กินทีอ่ะพอเพื่อนกินเสร็จมันเหลือเกล็ดก้นแก้วอ่ะกันไป 4 คนอ่ะผมต้องเทอ่ะ
ครับ
รวมกันได้นิดนึงอ่ะผมถึงจะได้กินอ่ะสมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะ
ว้าว
อย่างนี้แหละมันทำให้เราต้องรู้สึกว่าเราต้องอยู่รอดกับมันให้ได้
ครับ
ก็ทำทุกอย่างก็ผมก็เลย พอหลังจากที่ตกต่ำเสร็จเนี่ย ก็ ไปทำช่อง Travel Channel
อ๋อ Travel Channel เออใช่ผมเจอพี่ที่นั่นเออเออ
มี ใช่ ใช่ แล้ว ลูกน้องเก่าเขาก็รู้ว่าชีวิตผมลำบากชื่อน้องจุ๋มนี่แหละเขาก็ชวนผมไปทำ
ครับผม ครับ
ตอนนั้นก็เลยไปทำแล้วก็ให้น้องสาวลาออกจากงานประจำเขาอยู่บริษัทใหญ่เลยนะ
อืม อืมอืมอืม
ก็ให้เขาออกมาแล้วเขาดูบริษัทอีเวนต์ต่อ และผมออกไปทำงานเอง
อ๋อโอเค
ผมก็ออกไปทำงานอีกที่หนึ่งก็ไปทำที่ทาวเวล
ครับผม
ก็ไปขึ้นช่องเริ่มจากไม่มีอะไรเลยนั่งห้องประชุมจนตั้งจนเขามีตึกใหญ่โตมีอะไร
อืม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 โอเค
ก็ทำช่องก็ทำได้ประมาณ 2-3 ปี ครับ ก็ได้มาทำช่อง Block A จริงๆช่อง Block A ก็คือช่อง ABAC Channel นั่นแหละ
อ๋อแต่เขามีอยู่แล้วแต่เป็น ABAC Channel ก่อน
ใช่แล้วก็ไม่
โอเค
success ไม่มีคนดูไม่ประสบความสำเร็จผมก็เลยมาเปลี่ยนรูปแบบการทำ
ครับพี่ คือเขามาทาบทามพี่เหรอพี่
คือทาง ABAC อ่ะเขาหาคน
อืม
หาทีมอ่ะมาทำช่อง
ครับ อืมอืมอืม
เพราะว่าคนเก่าทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยมา
ครับผม
ทำการตลาดทำอะไรใหม่ ก็ทำตึกสร้างตึก
เปลี่ยนชื่อ
เป็นชื่อเพราะว่าผมเชื่อว่า
โอเค
คนที่จบจุฬาไม่ดูหรอก ABAC Channel
อ่า
คนที่จบธรรมศาสตร์จะดูไหม
อ่า
ผมคิดว่าไม่ดูอ่ะ
ใช่สถาบันแต่ละสถาบันมันอันนั้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ชื่อว่า Block A
ครับผม
Block A ก็คือ Block ก็คือกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ในแต่ละบล็อก
เป็นบล็อกมาจากอเมริกา
A นี่คือเกรด A
เกรด A
โอเค
Position A
เออเออ
ถ้าเกิดดูนี่ก็จะได้เกรด A หรือว่ารวมแม้กระทั่งเป็น
อืม
A แบก
อืม
เป็นอัสสัมชัญด้วย
ครับผม
ครับ
ก็คือโอเค variety ของบล็อก A นี่คืออะไรบ้างพี่
คือจริงๆแล้วอ่ะก็ สมัยก่อนถ้าเกิดเรารู้เราเคยทำ MTV มา
ครับ
เราก็รู้ว่าวัยรุ่นเป็นยังไง ช่องนี้ก็คือทำรายการให้วัยรุ่นดูนั่นแหละ
อ่า
แต่ทำเพื่อที่ว่าวัยรุ่นจะได้มีความรู้ด้วย
อ่าอ่า
เสริมความรู้เข้าไป
อืมอืม
สมัยก่อนทำ MTV ทำอะไรไปเที่ยวผับ
อ่า
กินเหล้าเมา
ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่
ไม่ว่ามีสาระเน้นสนุกอย่างเดียวปาร์ตี้บิกินี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
<laughs> จำได้ครับ
<laughs> ก็ มันก็เลยไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่เราก็เลยทำพวกอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าสอนไปผับได้
อ่า
ต้องไปเที่ยวยังไง
ครับผม
มีรายการสอนภาษาอังกฤษ
ครับ
มีรายการสอนภาษาอังกฤษแบบสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยมีหลายๆรายการที่สนุกสนุกแต่เสริมความรู้เข้าไปแม้กระทั่งรายการของ
ครับผม
พี่เดย์ด้วย
ครับผม
ใช่ไหมฮะ
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างพี่วางแบบแผนเองหมดเลยป่ะ plan หมดทุกอย่าง business plan หมดทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ครับก็ช่องนี้เริ่มมาจากจริงๆก็เริ่มมาจากน้องสาวผม
อืม
ที่เขาแต่ก่อนเขาเคยเป็น PR ให้กับผู้บริหาร
ครับ
บริษัทใหญ่แล้วเขาก็
เออ
รู้จักกับน้องสาวเขาก็รู้จักว่าผมอะทำช่องทีวีอยู่เขาก็เลยให้มาทำช่องนี้ช่องบล็อกเอนี่แหละ
ครับ อืมอืม ครับ
แล้วพอมาทำเสร็จปุ๊บ ก็อย่างที่เห็นเนี่ยแหละเราก็ทำช่องกัน
ครับผม โอเคพี่ประสบการณ์ของพี่เยอะแยะมากมายพี่ทำอะไรมาเยอะแยะมากมายมีอะไรอีกไหมที่พี่อยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำ
ก็ จริงๆแล้วอ่ะ
อืม
ผมมีบริษัท Event Operator
ครับผม
มีบริษัท Sound and Lighting
อือฮึ
จริงๆมีบริษัท Catering ด้วยแต่ก็ไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่
อืม ครับ
ครับตอนนี้ก็คือมีร้านก๋วยเตี๋ยว
อ่า
เป็นความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กแล้ว
เดี๋ยวก่อนร้านก๋วยเตี๋ยวเลยเหรอ
ใช่ใช่ทุกคน
<laughs> จาก CEO จาก media โซเชียลมีเดียทุกอย่างแล้วก็มาก๋วยเตี๋ยว
ก๋ วยเตี๋ยวบ้านๆนี่เลย
โอเค
ผมเชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ย กินในโรงแรมอ่ะไม่มีทางอร่อยกว่าร้านข้างทาง แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะว่าก๋วยเตี๋ยวข้างทางอร่อยกว่าบนโรงแรม
เออ โอเคงั้นเดี๋ยวผมต้องลองไปชิมนะ
ได้เลย
อ่ะงั้นเล่าให้พี่เข้ามาได้ยังไงโอเคอยากจะทำตั้งแต่เด็ก
ได้ ก็ ครับคือจริงๆอะผมเป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวสามมื้อ
ครับ
กินได้ทุกวัน
อ่าอ่าอ่า
แล้วแต่ก่อนผมก็อยู่ดินแดงที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนผมอยู่ดินแดงอยู่สลัมแถวนั้นอ่ะคือมันก็ไม่เป็นสลัมหรอกแต่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
ครับ อ่าโปรเจกต์หน่อยครับผม
ใช่แล้วก็ มีไออีแถวไออีที่เขาอยู่แถวนั้นอ่ะผมก็วิ่งเล่นแถวนั้นแหละ
อืมอืม
ก็มีไออีคนนึงเขาขายก๋วยเตี๋ยวไออีกับไอเจกชื่ออีวาน
อืม อ่า
กับอาเจกเขาใช้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวว่าก๋วยเตี๋ยวหน้าแดงเย็นตาโฟ
โอเค
แกก็ทำมาหลายหลายปีนะ40-50 ปีละ ขายดีอร่อย
อืม
อร่อยมาก แต่อยู่ในซอย ไม่มีใครรู้เลย ก็ ผมก็ไปหาแกตลอดพอผมย้ายบ้านมาผมย้ายออกจากนั่นมาประมาณ10-20 ปีละ
ครับ
ก็ยังไปหาแกก็ไปนั่งกินจนแกบอกว่าเออเชนช่วยเอาก๋วยเตี๋ยวไปทำหน่อย แต่ตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมกำลังทำช่องบล็อกเออยู่พอดี
เดี๋ยวก่อนเอาก๋วยเตี๋ยวไปทำนี่คือไปเปิด
ไปเปิดใหม่ทำแฟรนไชส์ทำอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับแกให้ลูกแกแล้วแล้วตอนนั้นลูกแกยังไม่เห็นคุณค่า
โอเค อ่าอ่าอ่า อืม
อะไรประมาณเนี้ย
อืมอืมอืม
ก็ยังไม่เห็นคุณค่าแล้ว ลูกแกอีกคนหนึ่งก็เอาไปทำแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จผมก็ ตอนนั้นก็ทำบล็อกเออยู่ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาก็บอกเออเดี๋ยวฉันทำให้นะครับ
อ่าอ่า
จนผ่านมาประมาณ3-4 ปี5 ปีเนี่ยประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
ก็ไปถ่ายสปอตโฆษณาตัวหนึ่งของบล็อกเออะ
อ่าฮะ
ที่เป็นฝรั่งที่ว่าเป็นอาแปะก๋วยเตี๋ยวแล้วพูดภาษาอังกฤษได้พูดภาษาฝรั่งได้เงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
ก็ไปถ่ายตัวนั้นอะก็จะบอกเชนไหนบอกจะมาทำให้อีไง พอดีเห็นตึกเขาขายอยู่ประกาศขายอยู่
ครับ เออ
ก็เลย ได้อีมาเดี๋ยวทำให้เลยก็เลยคุยเรื่องตึกก่อน แต่อีต้องเอาจริงนะต้องให้จริงนะต้องบอกสูตรผมหมดนะ
เออ เออเออเออ
บอกอู้แล้วฉันจะทำไหวเหรอบอกไหวสิคือผมเป็นคนทำอะไรแล้วผมต้องรู้จริงทุกอย่าง
เออเออเออ
โอ้โหไปนั่งเคี่ยวซอสแดงเอง ซอสแดงผมเพิ่งรู้อ่ะว่าเคี่ยวตั้งแต่2
ไอ
บ่าย 2อ่ะจนยันทุ่มหนึ่งอ่ะ
ไอเย็นตาโฟเนี่ยนะ
เย็นตาโฟไอ้ซอสแดงเคี่ยว เหงื่อแตกพลั่กเลย
ผมนึก ผมนึกว่าแบบว่าไอ้ยซื้อที่ไหนมาก็ได้ซอสแดงเนี่ย
ซื้อก็ได้แต่ไม่อร่อย
อ๋อ
มันก็ไม่เหมือนรสชาติของคนอื่นไง เอามะเขือเทศมาเอาเต้าหู้ยี้มาผสมเคี่ยวไฟอ่อนๆซอ
โอเค โอเค
น้ำมะเขือเทศจากเท่านี้เหลืออยู่แค่เนี้ย
อ่า โห
คิดดูเคี่ยวไงอ่ะ
เออเออเออ
เคี่ยว เหลือจนเกือบครึ่งอ่ะ
นั่นคือความอร่อยของเย็นตาโฟนี่อยู่ที่ซอสแดง
ใช่อยู่ที่ซอสแดง
อ๋อ
ก็ไปนั่งเคี่ยวก็บอกอี เผือกแกจะอร่อยมาก
อืม
เผือกแกมีคนมาขอซื้อ 3-4 แสนแกก็ไม่ขายนะ
อืม วิธีการทอดเผือกเนี่ยเหรอ
วิธีทำเผือกทอด ใช่เผือกทอดอ่ะ
เออเออเออ
จะเป็นแบบพวกโบราณโบราณหน่อยเงี้ย
ครับครับ
ก็แกก็สอนผมหมดเลยทุกอย่าง
เออ
ไปนั่งดูแกคุกเนี่ยถ่ายเป็นวิดีโอเลยแต่ให้ดูไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวจะรู้สูตรหมด
เออเออเออแล้วอันนี้ต้องเก็บไว้ผมเข้าใจ
<laughs> ผมก็ทำก็เลยบอกว่าอีต้องให้ผมทุกอย่างนะเพราะผมจะซื้อตึกแล้วบอกได้เลยเชนอีไม่ทิ้ง
<laughs> อืมอืมอืม
เนี่ยทุกวันเนี้ยแกก็คอยมาดูแลคอย อาเจกแกก็คอยมาดูทำผิดบ้างไหมลูกน้องทำผิดบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราก็ต้องคอยดูเพราะว่าเราอยากให้ ลูกค้าได้อร่อยจริงๆรับลูกค้าเองดูแลลูกค้าเอง
อ่าอ่า ครับ
ไหว้ทุกคนลูกค้าทุกคนที่เข้ามาเด็กผู้ใหญ่ไหว้หมด
งั้นเดี๋ยวผมต้องไปชิมหน่อยละ
ไปชิมซะ
พี่ต้องทำให้ผมกินด้วย
ได้เดี๋ยวทำให้
นะแถวแถวนี้ใช่ไหมพี่
ไม่รู้อร่อยป่ะนะแต่รับรองได้อร่อยอยู่แถวนี้เลยอยู่ใกล้ๆ
อ่า อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะอืม
เดี๋ยวเรา ได้เดี๋ยวเราครับ
พี่เคยกลัวอะไรที่สุดในชีวิต
ผมกลัวเหรอ
อืม
ผมกลัวความไม่แน่นอน
อืม
อืม โลกมนุษย์ไม่มีอะไรแน่นอนเลย ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลย
ครับ
น่ากลัวมาก
ความไม่แน่นอนแล้วพี่ทำอะไรกับความไม่แน่นอนนี้ให้พี่มีความมั่นใจขึ้น
เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด
อืม
ลูกน้องทุกคนจะรู้นิสัยผมดี
ครับ
ผมจะทำอะไรแล้วเต็มที่ทุกอย่าง เด็กๆที่เนี่ยทุกคนจะรู้ดีเนี่ยช่างภาพอะไรทุกคนก็จะรู้ดีว่าเป็นยังไงบ้าง
คำถามสุดท้ายพี่ ก็คือ อะไรคือความเชื่อในจิตใจของพี่เชน
ผมเชื่ออย่างหนึ่ง ว่ามนุษย์เราต้องทำ
อืม ปฏิบัติ
อยากได้สิ่งไหนต้องทำเอง
ครับ
ไม่มี ต่อให้เราไปไหว้พระ10 วัด แต่ถ้าเกิดเราบอกว่าเราอยากจะสอบได้ที่1
ครับ
แต่เราไม่อ่านหนังสืออะ ช่วยไม่ได้นะ เราบอกเราอยากรวย แต่เรานอนอยู่บ้านเฉยๆอย่างเงี้ย ซื้อแต่ลอตเตอรี่อะ
ครับ
ก็อาจจะมีโอกาสถูกนะ
หวังอย่างเดียว
แต่มันน้อยมากอะมันต้องทำอะ
เออ ครับ
แล้วพอทำเสร็จแล้วมันได้หรือไม่ได้ มันสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะ อีกเรื่องนึง
ครับ
ถึงมันไม่ได้ เราก็ได้ความรู้อะ ผมว่านะ แต่ทุกวันนี้ขนาดผมทำร้านก๋วยเตี๋ยวอะ ลูกน้องในออฟฟิศจะรู้ดี
อืม อืม
ผมนี่หายจากออฟฟิศเนี่ย3 เดือนเลยนะ
<laughs>
3 เดือนเลยนะผม
โอ้
คือถ้าเกิดผมจะทำผมต้องรู้จริงอะ
อืมอืม
สีชามก๋วยเตี๋ยวต้องใช้สีไหนถึงจะอร่อย
อ่า สีชามของก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ
ใช่ เราต้องไปดูเรื่องจิตวิทยาด้วยว่าก๋วยเตี๋ยวอะ ส่วนใหญ่คนอื่นเขาว่าสีขาวสีอะไร
อ่า อ่าอ่า
แต่มันไม่เร้าอารมณ์ในการกิน เข้าใจป่ะ
อ่า โอเค
มันมีเรื่องจิตวิทยาว่ามันต้องเป็นสีไหน เราต้องไปหาชามสีนั้น ต้องหาให้ได้
โอเค
1,000 กว่าชาม เข้าใจใช่ป่ะฮะ
เออเออเออ
3 เดือนเนี่ย ผมวิ่งกับลูกน้องอีกคนนึงเดี๋ยวจะเห็น คนนี้เป็นลูกน้องผมมา เป็น senior producer ที่นี่นะ
เออเออ
ตอนนี้ขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว <laughs> ชื่อต่อ
เออ
วิ่งกับเขาอยู่2 คน อยู่กับต่อเนี่ย 3 เดือนเนี่ยอยู่กับต่อมากกว่าอยู่กับเมียอีก
<laughs> ก็คือในอนาคตร้านก๋วยเตี๋ยวนี้พี่อยากจะให้มันกลายเป็นแฟรนไชส์ถูกไหมครับพี่
<laughs> ใช่ใช่เราจะทำเป็นแฟรนไชส์
เออ อืมอืม
แต่ว่าตอนเนี้ย ผมเปิดมาเนี่ย 30 วันเนี่ย มีคนเข้ามาคุยเรื่องแฟรนไชส์ผมแล้ว 25 คนอ่ะ
อืม เออเออเออ
แล้วก็มี เขาเรียกว่าไงนะ
อ่า น่านั่นแหละโลตัส
เป็นห้างสินค้า ใหญ่ๆเงี้ยเขาก็มาเชิญเราให้
<laughs> ครับ อ่าให้ไป
ไปขึ้นห้าง
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยแต่เรายัง อยากทำตรงนี้ให้มันแน่นก่อน
ครับผม เออเออ
ให้มัน
เออมันมั่นคงก่อนถูกไหมฮะ
ให้มันมั่นคงให้ทุกคนพูดถึงก่อน
อืมอืมอันหนึ่งพี่ไอ้ที่พี่บอกว่าจิตวิทยาไอ้อันนั้นจิตวิทยานี่พี่ไปเอามาจากไหนอ่ะ
ก็หา เราต้องหาข้อมูลคือผมเวลาผมทำอะไรผมชอบหาข้อมูล
เออ อืมอืม
แล้วก็พยายามปิดประตูแพ้ทุกอย่าง
ปิดประตู
ปิดประตูแพ้
แพ้อ๋อโอเคคือปิดประตูเฮ้ย
คือถ้าเกิดเราเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งเนี่ย
อ่า
ผมถามว่ามีโอกาสคนเข้า มีไหม
อืมอืมอืม
มีนะ มีโอกาสคนไม่เข้ามีไหม
อืมก็มีเหมือนกัน
มีนะ มีนะ
มีหมด
ทำไงได้อ่ะให้คนเข้าอ่ะ
เออ
ตกแต่งร้านให้ดูน่าเชื่อถือไหมหรือว่าต้องตกแต่งร้านอินดี้
อ่า อ่า
อาหารเราเป็นอาหารประเภทไหน
อ่าฮะ
อินดี้คนจะเข้าไหมไม่เข้ามั้ง
ครับ
เราต้องทำให้เขาดูเจ๊กๆหน่อยไหมมันจะได้ด
เออู
ว่าเป็นร้านจีนเอาก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องจีนๆมันก็ต้องดูเจ๊กๆมันต้องดูเฮ้ย
อ่าถูก เออ เออเอาแบบเฮ้ยเอ้ยน่าลองกินดู
เออ อ่าใช่ชื่อร้านผมก็เปลี่ยนจากหน้าแดง
เออ
คนจะงงทำไมหน้าแดง
อืม
ก็เปลี่ยนให้ดูจีนๆหน่อยก็ใช้ชื่อแม่ผมมา
ครับผมเออ
เป็นเจ๊อีสร้างแบรนด์ใหม่
โอเค
แต่สูตรก๋วยเตี๋ยวสูตรเดิมนะจาก 40 ปีนะอ่า
อ่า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  เริ่มจะหิวแล้วเนี่ย
อ่าใช่เที่ยงแล้วเนี่ย
เอางี้พี่พวก detail เรื่องก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวผมไปถามที่ร้าน
ได้
นะงั้นเดี๋ยวเราไปชิมก๋วยเตี๋ยวของพี่เชนกันเนี่ย
ได้ ได้
โอเคพี่ขอบคุณมากครับพี่ที่ให้เวลาผมมาครับผม
ได้ครับครับยินดีครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับนั่งเลยครับ สั่งอะไรยังครับ
โอ้ยพี่
สั่งอะไรยังครับ
โห สวัสดีครับ
เปลี่ยนชุดละ
นี่เปลี่ยนชุดแล้วใช่ไหม
ใช่ตามปกติใส่ขาสั้นแต่วันนี้ไม่ได้เดี๋ยวออกทีวีใส่ขายาวก่อน
แต่เดี๋ยวพี่จะทำก๋วยเตี๋ยวให้ผมเลยไหม
สั่งอะไรยัง
ยัง
เหรอ
พี่
เดี๋ยวพอดีวันนี้คนเยอะนิดนึงเดี๋ยวผมให้น้องทำให้ก่อนดีกว่าไหมนะ
ได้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 
เอาอะไรเอาอะไร
งงง
นี่ จำได้ไหมใคร
จำได้นี่เป็นทั้งพิธีกรด้วย เขาถามบอกว่า
จริงๆเมย์เขาเป็นน้องชายผม
ขอหุ้นด้วยเขาบอก
ใช่ให้หุ้นให้หุ้นให้หุ้นอยู่
เอานี่เย็นตาโฟเส้นเล็ก ไม่ใส่หมูนะเราไม่กินหมูเอาปลาพิเศษปลาลูกชิ้นปลา
อ้าวพี่เด
นี่พนักงานบล็อกเอหมดเลยนี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก่อนอร่อยไหม
โอ้ยอร่อยมาก
อร่อยต้องลองเด็
อันนี้พี่กินอะไรอยู่อ่ะ
บะหมี่น้ำธรรมดา
อืมไอเนี่ย
อันนี้ อะไรนะเส้นเล็กโปค่ะ อร่อยมากไม่ต้องปรุงนะคะพี่
เห
กลับบ้าน
เดย์
ต้องลอง
สิไม้ของใครกลับบ้านสิ
รอ
พี่เด
ไม้ของใคร
เออเนี่ยสั่งไปละนี่ก็คือจากภาพของ
พี่เดย์ลองยังคะ
CEO ที่เรานั่งคุยกันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นี่ครับ ก็คือขายก๋วยเตี๋ยวด้วย หิวแล้วอ่ะ คนเยอะเหลือเกิน ยังไงก็ต้องรอคิว อ๋อ
อันเนี้ยครับเผือกทอด
ที่แบบว่า
อันเนี้ยอร่อย
เออ
อันเนี้ยทำเองใส่เครื่องเทศใส่อะไรเข้าไปข้างในคนอื่นพูดว่าอุ้ยมันแพงจังมันแพงเพราะมันมีเครื่องเทศมีอะไรข้างในด้วย
เออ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 
เออแล้วช่วงนี้เผือกขึ้นเอ้ยเผือกขึ้นราคาอีก
ใช่ใช่
เออเกี๊ยวทอดเอง
น้ำซุปอร่อยมากพี่ผมไม่ได้ปรุงเลยนะ
ใช่ ใช่น้ำซุปเนี่ยไม่
อืม
ได้ใส่ผงชูรสนะ
อืมอืม
น้ำซุปไม่ได้ใส่ผงชูรสเลยเป็นต้มกระดูก
กระดูกหมู
กระดูกหมูเนี่ย
โอเค
เกือบครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใส่กระดูกเยอะมากน้ำมันเลยหวาน
โหแล้วพี่เตรียมทุกเช้านี่พี่ก็ต้องเตรียมทุกเช้าเลยว่า
ใช่ เตรียมตั้งแต่7 โมงเช้าอ่ะต้มน้ำซุปให้มันอร่อยแล้วก็กว่าจะได้ขายเนี่ย10
เหรอ อืม
โมงครึ่งนะ เออ
ว้าว
คนอื่นเขาต้มแค่ชั่วโมงเดียวเขาขายแล้วแต่เราต้มเปลืองแก๊สมากแต่ว่าเพื่อความอร่อย
อันนี้ผมบอกว่าไม่ได้ปรุงเลยนะจริงๆ
อ่าใช่ป่ะ
อยู่ตรงไหนอะพี่ตรงซอยเนี่ย
อันเนี้ยอันนี้เขาเรียกว่า คลองลำเจียด
คลองลำเจียด
ซอยคลองลำเจียด อยู่ตรงข้ามคลองลำเจียด13ถ้าเกิดมาเนี่ยสังเกตอยู่ตรงข้ามเซเว่นเลย
อ๋อ อ่าอ่าอ่า Lucky 13นะครับ
เออใช่ใช่ใช่
Lucky 13
Lucky 13ใช่
อร่อยมากเลยพี่อันนี้หมูเต๊ะพี่มาจากไหนอ่ะ
อันนี้หมูเต๊ะครับ หมูเต๊ะจากดินแดงเหมือนกัน
ใช่
อืม
ต้องให้น้องแอมชิม
ค่ะ เดี๋ยวน้ำจะชิมให้นะคะ
ใช่ใช่เพราะเราไม่กินหมูเขาทีนะ
ได้เลยโอ้ยเสียดายนะถ้าพี่เดย์ทานนะ
<laughs> แต่ไม่ได้เป็นอิสลามใช่ไหม
เข้าใจ ไม่ครับเพราะว่าท้องไม่ค่อยดีอันนี้เป็นทั้งพิธีกรนะครับเป็นทั้งนักชิมเป็นหมดเลยอร่อยไหม
ครับ
อร่อยค่ะ
นี่เดี๋ยวเราต้องชิมอาจารย์เนี่ย
ใช่
ตัวนี้มันต้องอร่อยด้วยนะตัวนี้ใช้ได้เลยอ่ะ
อ่า อันนี้ใช้พริกเหลืองนะไม่ได้ใช้พริกแดงเพราะพริกเหลืองจะแพงกว่าอืม
อืม
เราจะพยายามใช้ของดีๆนะ
ต้องบอกเมื่อกี้อย่างที่น้องแอมบอกอันนี้ไม่ต้องปรุงเลยนะ
ใช่
ค่ะ
อร่อยมาก
ใช่แอมนี่แบบลูกค้าประจำของร้านเลย
อุ้ย
<laughs> นี่ลูกค้าประจำ
เพราะว่าเมนู
อืมอืม
เย็นตาโฟแบบ รู้อ่ะไม่ต้องปรุง พี่เดย์ลองชิมนี้ดูค่ะ
ขนมปังเหรอ
ขนมปังเอง
จิ้มขนมปัง
จิ้มกับนี้เลย มันอร่อย
ไอซอสนี่มันต้องพิเศษด้วยนะ
อร่อยอร่อยใช่ใช่
อืม อันนี้ก็มีความลับเหมือนกันก็เลยไม่ถามละ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เป็นสูตรลับสูตรลับสูตรลับ
ไม่อร่อยอ่ะ
อร่อยนะอร่อยนะ
อืมอืม
รสชาติกำลังดี
อืม
ลงตัว
นมหวานเนี่ย น้องสาวพี่เป็นคนทำเองแล้วก็อบควันเทียน
อ๋อ อ๋อเหรอ
เอาหม้อมาแล้วอบควันเทียนแบบดูแล Amazing มากเลยอ่ะเออ
อ๋อต้องลอง
ใช้ เทียนแล้วก็อบ
เอาอันนี้ นี่นี่นี่ นี่ เฮ้ยจริงๆไม่ได้โม้นะอร่อยจริง
<laughs>
ก็จริง ขอบคุณมากพี่ทำให้ผมอิ่มเลยอะเนี่ย
ได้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 
กลับไปทำงานต่อไม่ไหวแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากเหมือนกันที่มา
ง่วงนอนเลย
นั่งคุยกัน
สวัสดีครับผมต่อครับผม Senior Producer Block A คอยดูเรื่องมาตรฐานคุณภาพส่วนอาหารทุกอย่างอ่ะเขาควบคุมหมดให้มันได้ความสะอาดให้ได้ความมาตรฐาน
การทำก๋วยเตี๋ยวถ้าถามว่ามันแตกต่างกับการทำพิธีกรไหมบอกเลยว่ามันก็ไม่ต่างกันครับเพราะว่าเวลาที่เราเป็นพิธีกรเนี่ยเราก็ทำปฏิสัมพันธ์กับคนดูแต่ว่าในการที่เราขายเตี๋ยวขายอาหารเนี่ยฮะเราก็ใช้เรื่องราวใช้ความสามารถในเรื่องของการสร้างปฏิสัมพันธ์กับลูกค้านะครับ
ตอนที่เราเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยเรามีระบบทีมที่เราต้องดูแลเราต้อง support กันที่นี่มันก็มีการสื่อสารงานกันเช่นกันแต่ว่ามันแตกต่างกันตรงที่ว่าเครื่องมืออุปกรณ์มันแตกต่างกันแล้วก็ในการทำงานเนี่ยมันก็มีข้อแตกต่างกันอยู่
เปลี่ยนนะเปลี่ยนวิธีการทำงานไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่เราก็รู้สึกว่ามันคืองานมันคืองานมันงานอะไรก็ได้ที่เรามีความสุขกับมันเราทำไปเถอะผลลัพธ์เหมือนกันแต่แค่การเดินทางของการทำงานมันอาจจะแตกต่างแต่ว่าผลลัพธ์ก็คือเราก็ได้จบกับงานเหมือนกัน มี รายได้เหมือนกันมากน้อยเราก็มันก็คืองานที่เราทำเราเลือกทำ
ครับถ้าพูดถึงเรื่องของลูกค้าครับที่นี่จริงๆแล้วคนขายของทุกคนเจอลูกค้าทุกแบบอยู่แล้วนะครับแต่ละคน ลูกค้าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าถามว่าลูกค้าเนี่ยทุกคนคือลูกค้าที่ดีของเราหมดเลยนะครับก็คือทุกคนมาอุดหนุนเรามาช่วยเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาอุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเรานะครับเจ๊อีนี่เย็นตาโฟต้มยำรสเด็ดครับ
ถ้าพูดถึงความสะดวกสบายมันอย่างเราทำงานในออฟฟิศเนี่ยเราก็มีแอร์เย็นๆเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกหลายอย่างแต่ที่เนี่ยเราก็ต้องถามว่ามันสะดวกไหมก็สะดวกอาจจะสะดวกในเรื่องของการอยู่การกินมันก็สบายคนละอย่างกัน
ต่างกันนะเพราะตอนทำทีวีเราต้องทำการบ้านเราต้องคิดทุกอย่างเราต้องคิดเยอะอะเราคิดเยอะคิดทุกอย่างเพื่อให้มันจบกระบวนการทำงานทุกอย่างกว่าจะตัดต่อกว่าจะ on air ไปได้เนี่ยมันมีหลายขั้นตอนและมีหลายหน่วยงานที่ทำร่วมกับเราตรงนี้ก็เหมือนกันมีหลายบุคลากรทำทุกอย่างดำเนินไปด้วยหลายๆตำแหน่งทุกอย่างเหมือนกับการทำงานออฟฟิศเลยมันเหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่า product ของมันอาจจะแค่แตกต่างเพียงแค่รูปร่างแต่ว่ากระบวนการทำงานเหมือนกันหมดแน่นอนทุกคนต้องร่วมกันทำแล้วถึงจะออกมาเป็นก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามได้เป็นหมูเต๊ะหนึ่งไม้ได้ผมเชื่อว่าถ้าเราทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วทำให้มันดีนะ มันต้องได้ดีกลับมาเสมอเพราะว่าเราจะเต็มที่กับสิ่งที่เราทำแล้วเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำ ยังไงมันต้องส่งผลดีกับเราอย่างแน่นอนแล้วผมก็เชื่อสิ่งนั้นมาตลอด
ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้ล้วนมีความฝัน ฝันที่จะประสบความสำเร็จ ฝันที่จะมีความสุขในชีวิต และเราก็มีความฝันที่แตกต่างกันออกไป เช่นเดียวกับเส้นทางที่เราเลือกเดิน แต่สิ่งที่สำคัญกับความฝัน คือการยึดมั่นและแน่วแน่ในความฝันนั้นได้ไปจนถึงปลายทาง เหมือนอย่างที่แขกรับเชิญของผมในวันนี้ ที่เขาได้ทำให้เห็นแล้วว่าคนเราสามารถก้าวผ่านอุปสรรคในชีวิตและเป็นได้ทุกอย่างถ้ามีความตั้งใจจริง เหมือนอย่างที่เขาทำให้ผมได้เห็นแล้วว่าบททดสอบในชีวิตที่ผ่านมา ไม่ว่ามันจะโหดร้ายสักแค่ไหน เขาสามารถผ่านมันไปได้ด้วยความเชื่อที่ว่าเขาต้องสู้ และต้องการทำทุกอย่างเพียงเสมือนการปิดประตูแห่งความพ่ายแพ้ลงทีละบาน จนกลับมาประสบความสำเร็จในชีวิตได้อีกครั้ง
สดุดี บทที่ 8 ข้อ 6 ถึง 8 พระองค์ทรงมอบอำนาจให้ครอบครอง บรรดาพระหัตถกิจของพระองค์ พระองค์ทรงให้สิ่งทั้งปวงอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา คือฝูงแกะและฝูงวัวทั้งสิ้นทั้งสัตว์ป่าด้วย ตลอดทั้งนกในอากาศ ปลาในทะเล และอะไรต่างๆที่ไปมาอยู่ตามทะเล เอเมน Believe it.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 